ฮัลโหลกลับมาอีกครั้งครับสำหรับ Minecraft นะฮะ ผมนาย godpeeza คนเดิมตัวเดิมนะฮะ ก็จะมารีวิว Minecraft ต่อเลยนะฮะ หลังจาก part ที่แล้วนะ ได้ไปขุด เหมืองมาฮะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอกฮะ รอไป แล้วก็จะไป ทำการเปลี่ยน iron ore เป็น iron ingot กันนะฮะ ตอนแรกต้องมีถ่านนะฮะ เผาไป เอาชิบหายคลังเต็ม วันนี้นะครับ เราจะไปล่าอาหารกับมิสเตอร์ฟ็อกกันนะฮะ ไปเลยนะครับมิสเตอร์ฟ็อก มา มาสิมึง ปิดประตูด้วย โอ้ ทำหอกกันเนี่ย มาสิ ค้าง อือเงือกงัก มันเป็นเงือก What the fuck เป็นหอกอะไรมึง ไม่ต้องกลัวฮะ เดี๋ยวมันก็ว้ามาหาเราเองนะ ต้องระยะห่างสักหน่อยมันก็จะว้ามาหาเราเอง What the fuck ทำไมมึงไม่ว้า เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะ มีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ อ้าวแล้วมึงหายไปไหนแล้ว เฮ้ย อ๋อ มันออกมาข้างนอกแล้วนะ มันไม่ได้ผิดพลาดทางเทคนิค ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับ คุณพิกนะครับที่คืนชีพจาก นรกแห่งความตายมา ผมก็แสดงความเจ้าของในการใส่ saddle จากครั้งที่แล้วที่ ขุด ที่เราไปเจอนะฮะ วันนี้เราจะมาล่าอาหารกับมิสเตอร์ฟ็อกกันนะฮะ อาหารเราใกล้หมดนะ เราก็เลยต้องหา สัตว์ทำกูตกใจหมด มาเจอเหยื่อแล้วนะฮะ เก็บมันนะฮะ แดก ฆ่ามันมิสเตอร์ฟ็อก งำงำดีมากไอ้หนู เดี๋ยวให้รางวัลเป็นกระดูกนะฮะ แดก กัด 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 อีด ไม่ตอบคุยอะไรเลยนะฮะ มาแล้ว โอ้ ฆ่ามันมิสเตอร์ฟ็อก เยี่ยมนะฮะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะ เราต้องไปทำบุญตักบาตรอะไรกันบ้างแล้วนะ มันจะบาปเกิน มึงตาย ตายซะตาย งำ โอ้โห ไล่งับใหญ่เลย เอาไปไหนละเยี่ยมมากเลย หมาครับมันชอบกินไก่นะครับ โอ้ สู่เขตหนาวแล้ว แถวนี้หนาวเหรอ กัดแม่งเลยนะ กัดเร็วลูกพ่อ ดีมาก ไอ้หนู โอ้ what the fuck เราจะไม่อยากเข้าเหมืองไปอีกนานเลยนะ อุ๊ย โค โค มีโคตรงไหนก็ขุดไปนะฮะ ไม่ต้องไปนั่งตัดต้นไม้ทำลายป่านะฮะ เนาะ มิสเตอร์ฟ็อกเนาะ เงียบ ขึ้นไปเลย สักครู่ ถ่านเยอะๆ ง่า เอาไปปิ้งย่างลมควันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งได้หมด ตึง ป่านนี้เหล็กคงเสร็จแล้วมั้งเนี่ย เยี่ยม นะฮะ นะครับ ดึง ล่าอาหารต่อ สมาคมนักล่าอาหารนะฮะ โอ้ย ตกใจ ตบด้วยขน ตบด้วยขนมึงเนี่ย เอ้ย มาอีกตัวแล้วนะฮะ แดก วันนี้อาหารกลางวันชุดใหญ่ เอ้ย อาหารเย็นชุดใหญ่นะฮะ นะครับ มา ฆ่ามันไอหมู ฆ่าไอหมูมัน <laughs> ฆ่ามัน โอ้ ไล่ครับตูดดิ เราจะมาดูนะครับ หมาปะทะหมามันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมอย่างแรกคือโกยนะฮะ เยี่ยมมากเลยนะฮะ ไอ้หนู เดี๋ยวให้ของรางวัลนะ หาเหยื่อนะฮะ เอาหาพ่อมึงเหรอ พ่อจ๋า พ่อจ๋า ว่าเจออีกตัวนะฮะ เราจะไม่ทำการกัด เอาหมามากัดกันนะฮะ หาเหยื่อเป็นของกิน เฮ้ย หมูหายไปไหนหมด เจอแล้วนะฮะ เจอแล้ว ไปคาบมา อี เยี่ยมนะฮะ แล้วก็ไม่ตอบอะไรให้กูเลย กลับบ้าน เสบียงเราอยู่ได้อีกหลายวันแล้ว แล้วบ้านกูกลับทางไหนวะ วิเจอแหล่งอีกแล้วครับหมู อร่อยแล้ววันนี้ ลุยเลยลูกพ่อ ว่าหมูหลับไปนะฮะ หมูหลับไป อีด เอ้าทำอะไรมึงเนี่ยลูกพ่อไปกัดมันดิ ลุยลุยลุย Sorry guy. เอ็ง อูดอูด อีด แหล่งอาหารชั้นดีอยู่ได้อีกหลายวันนะฮะ นะครับ มาแล้ว รอไป โอ้โห ไล่กันไม่จบนะฮะ ดีมากโหฉลาด ปาก เก็บมัน ฆ่ามัน เอ้ย มันต้องอย่างนี้ อุ้ย เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่างนะฮะ ไม่ใช่ของกินนะฮะ นั่นไงจริงๆด้วย เคลนะฮะ เคล เคลคืออะไร เคขุดเอามาทำอิฐบล็อกได้นะฮะ เพื่อเสริมความสวยงามของบ้านนะ เคลนี่ลักษณะจะคล้ายหินมากนะ ต้องคนตา ต้องคนแบบเล่นมานานแล้วถึงจะดูออกนะฮะ เนี่ยจะคล้ายหินนิดนึงนะ แต่สีจะแบบจางกว่า เหมือนหิน เอา หินมาผสมกับทรายอ่ะ ขุดไปฮะ ไม่ต้องบ่นมากฮะ ขุดไปเยอะยิ่งดีฮะ ปูนตาเสือนะฮะ ปูนตาช้างฮะ ตาเหี้ยอะไรก็เอาเรื่อง เอามาเหอะ เงียบเงียบเงียบ โอเค ทำไมแม่งเยอะอย่างเงี้ย เยอะ เยอะจัด เยอะจัด โอ้ย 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 ต้องยอมเสียสละบางอย่างไป ไม่เอา ไม้มีประโยชน์ ดินไร้ประโยชน์ที่สุดนะฮะ ไม่มีประโยชน์ทุกอันแหละ ของใน Minecraft ต้องจำไว้มันมีประโยชน์นะ แล้วมึงลงมาทำหอกอะไรครับ ไปสิ เหยียบให้หรอก เยี่ยม เสียสละไม้บ้างบางส่วนนะ อุ้ย What the น้องหมาเป็นไรหิว แป๊บหนึ่งนะฮะ มันนะครับ มันต้องปิดตรงนี้หน่อยนะครับ หมาเหนื่อยนะฮะ รู้สึกว่าหมาเราจะเหนื่อย อุ้ย sorry guy เดี๋ยวหมาตายที่เสียวกันนะเนี่ย อุ้ยอ่ะ ไปน้องหมาเตรียมตัวกลับบ้านแล้วลูก วันนี้ เราจะเลี้ยงอาหารน้องหมานะฮะ อ้าวแล้วกูจะกลับทางไหนอ๋อ เห็นบ้านมีแสงสว่างอยู่ไกลๆนู่นเลยไป โก้โก้ หนึ่งหรือมิสเตอร์พิกนะฮะ ฮัลโหล Aloha guy มึงยังจะออกอีกเหรอเดี๋ยวกูต่อยให้หรอก เชิญน้องหมาเราเข้าบ้านมา เข้าสิครับไม่ได้ให้มึงมาหญิงนะฮะ อ๋อสงสัยเราต้องให้อันนี้นะ นี่หมาเขา คลิกขวาเพื่อให้อาหารหมา นั่งไป สเต็กกูหมดไปกับมึงเนี่ยเลือดมึงเต็มแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย เหล็กได้แล้วเราได้เหล็กมาแล้วครับต่อไปครับ เราจะมา ทำ เคลย์ให้เป็น อิฐบล็อกกันนะฮะ ไอ้ยะคลังเต็ม ต้องขยายหน่อยละ ปึ๊บ ไม่เร็วเลย ไม่ทันใจเลย ไอ้ยะ เปิดโล่งมาเลย เรียบร้อยนะฮะ วางไว้นะฮะ ปื้นะกล่องใหญ่ขึ้นนะใส่ของได้มากขึ้นนะฮะ ว้าว ต่อไป ทำ คันธนูนะ คันธนูไม่รู้เป็นอะไรทุย นี่วางไม้ไปเป็น อย่างนี้นะฮะวางให้มันถูกเลยนะฮะแล้วก็ วาง นี่สตริงเป็นแนวตรงก็จะได้โบมาฮะ เก็บไว้ในคลังนะฮะ คลังแสงนะฮะ โอ้ bone meal bone meal เราจะมาแบบปลูกกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะ ปลูก เพราะ ปลูก พืช สงสัยต้องขยายฟาร์มไปนอกบ้านแล้ว เอาละ ตืด bone meal เรามีเยอะฮะ เราเป็นอย่าลืมนะเราเป็นมังนะฮะ มังสวิรัตินะฮะ ปาบปาบ ปืดปืด bone meal หมด อันนี้ครับเราก็จะได้อะไรวะ นุ้ยฟางข้าวนะฮะเอาไปทำขนมปังเอาไปทำเค้กได้เลยนะ เผาอะไรอยู่วะอ๋อเราเผาแล้วเผา clay จะได้มาเป็น brick นะฮะ แล้วเอา brick มาวางอย่างนี้ก็จะได้เป็นบล็อกอิฐนะฮะ เนี่ย brick block ฮะ brick block brick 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 มี S นะฮะ จะเห็นว่าอันนี้มี brick แค่ brick อย่างเดียวไม่มี S นะแต่พอเอามาวางอย่างนี้จะมี S ด้วยนะฮะ วางไป เยี่ยม เอาไป ไว้ตกแต่งบ้านนะฮะ โอ้ยโอ้ยขา ฝากแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับรู้สึกว่าครั้งนี้ครับ เราตะกี้ผมหลุดนะฮะหลุด ไปคนละโลกกันเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ตัวเกม minecraft ผมเป็นอะไรไม่รู้นะชอบหลุดบ่อยๆ นี่วางไว้ปะปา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 ปาปา วางไว้ เสริมบ้านให้ดูแบบดูดีมีสกุลขึ้นนะฮะ เอาไฟออก อุ้ยไอ้ โอ้ย creeper ตัวดีอีกแล้ว เฮ้ย ตายตายตายวันนี้ โอ้โห นะฮะ บทเรียนนะ เข้าบ้านระวัง creeper กับ skeleton ไว้ดี แล้วทำการหนีด้วยกันสวัสดี สวัสดีครับ คุณฆ่าผมไม่ได้ฮะ เพราะว่าคุณกากเกินนะฮะ เนาะ What you may not rest now there are monster nearby fuck oh fuck โอ้ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวเราต้องมีเคลียร์นะฮะ เผาหมูก่อน กลัวอะไร เอาลืมนะ เงียบเงียบเงียบ มองหาพ่อมึงเหรอ อยากตายวะ กูมีธนูไอ้สัตว์ ยิงแม่งตรงนี้ก็ไม่ได้ ลุยเลยนะครับ ลุย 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 creeper เฮงซวย เอาซะอิฐบล็อกกู อุ้ย ตกใจ หมามีประโยชน์ไร คุณก็น่าจะรู้ดี ทำไร skeleton สื่ออะไร โอ้ย โดนลุมนะ ลุมโซมเลยอะ ลุย กาก กาก ยิงแม่งยิง พ่อ headshot เลยอะ โอ้ย โอ้โห มึงยิงกี่นัดเนี่ย อยากรู้จริง น้องหมา creeper ตัวดีเลยนะ เข้ามาสิ นั่งไป ไอ้หนู แค้นมันมากแล้วเนี่ย ทำการซ่อมไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก ไม้กู ปากก้อนพัน ชีวิตเราก็ ชีวิตเป็นอะไรที่ คือที่ระยำมากเลยนะฮะ อยากจะร้องไห้ ท้อเลยอะ ไอ้ยะ ไม่เป็นไรครับเราฟังเพลงความเชื่อฮะกลัวอะไร เรารู้สึกว่าเราจะ แบบ ได้หมูมาเยอะแล้ว part นี้นะครับหน้าชื่ออะไรดี ชื่อว่า ทำอาหารนะ part นี้ครับชื่อว่า part หาอาหารนะ อ้าวลืมบอกวาง iron ingot ไว้เป็นแนวอย่างนี้นะครับก็จะได้เป็นถังนะครับเอาไว้ไปตักน้ำหรือลาวาก็ได้ครับ ส่วนเรื่อง part ต่อไปก็ เอาไว้เจอใน part หน้าอีกทีเลยนะครับสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่ระยำที่สุดเลยนะครับ อาจจะแบบ มันอยากฆ่า creeper มากเลย เอาไว้ part หน้าผมจะไปแก้แค้นมึงอีกรอบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye bye see you later <laughs> creeper ตายแน่